สวัสดีจ้า พบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการทอกระเทยอินออสช่องแม่บ้านกระเทยไทยในออสเตรเลียนะคะ วันนี้เราก็จะมาทานข้าวเที่ยงกันนะจ๊ะมาดูเมนูกันเลยว่าเราจะมากินอะไรกัน เดี๋ยวนะ เป็นผักให้ทายว่าเป็นผัก เป็นผักที่อยู่ประเทศไทยนะคะ มีที่นี่ที่เดียวในออสเตรเลียนะคะ มาดูนะคะว่าเป็นผักอะไรนะคะ นี่นะคะผักอะไรหลายคนรู้จักไหม เบิ้งดีๆเด้อ
นี่ค่ะ
ผักขี้เหล็กนะคะ
ที่เด็ดที่ลิงเด็ดอันนี้
ต้มแล้วก็มาปั้นเอานะคะ นี่นะคะ เราก็จะมาทำกินอร่อยอร่อยนะคะ วันนี้นะคะ
พ่อดอกพี่ผ้า
ย่านางกระป๋องนะจ๊ะ เทลงไปนะคะ อุ๊ย
ดีๆเด้อล่ะอย่ามาขวัญจะยก
เอาคือเป็นตะความแทวัน
ไป
พี่เมย์
เอานะคะ
ไว้
อย่ามาโอ้ย มันเงืดแถคนอย่ามาแตะเดี๋ยวมันติดลาบทุกของได้ล่ะ
อันนี้นะคะ
อันนี้ขนมจีน
กำลังเทนะคะ อันนี้เราก็ลวกขนมจีนกันนะคะ
เอออันนี้บ่คนพี่ผ้าเบิ่งที่หลัง
เออของพี่คนกว่า
อืม
ครบพี่แสงโอ้ย sorry ล่ะ
หม้อบักใหญ่ด้วยค่ะ
อันนี้แบบลาวๆนะคะ ลาวหนองบัวลำพูมาแกงเอง
ใส่หยังบันเท่าน่ะ
ยังค่ะอย่าพึ่ง
เราใส่เนื้อใส่อะไรไหม
ที่นู่นอากาศ
ใส่กากหมู
เอาบอก
ร้อนกว่าที่นี่ไหมคะพี่
หนู ไรศาสตร์มันไอ้นี่
แต่แซ่บด้วยพี่น้องเอ้ย
มันแห้งบอก
เราก็จะใส่แคบหมูนะคะ ใส่แคบหมู
เท่าไหร่คะพี่พูดแบบบินเขาไม่
หอมมากค่ะ
กอดเด้อ
ว่าเป็นอย่างก็นั่นไง
พี่หนูลื้อของเขาแล้วก็หยิบของพี่มาทั่วที่เลยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตัวเอง
เอาไปคืนให้เขาว่าน่าเกลียดจริงๆเลยว่ะ
หนูเดินไปนู่นนะหนูเอากุญแจไปเปิดเอา
มาดูมะเขือพี่น้อง
เกลืออยู่ในถุงอยู่ในถุง
มะเขืองามมากนะคะจัด
อยู่หลังบูธนะอยู่ในบูธนะ
ค่ะ
เอากุญแจไขเลย
สวยมากมะเขือดูสิ
อยู่ในถุงนั่นเอง
มะเขือสดๆจากต้นนะคะ
นู่นกุญแจอยู่ฝั่งโน้น
คุณเด็กกระทะต้นนั้นนะ
โอ้ อันนี้พริกนะคะ พริกลูกโดดนะคะ นอกก่อน เราจะมาให้ดูพริกอันนี้เป็นพริกที่เผ็ดที่สุดในโลก
สามโลก
ใน3โลก
จ้ะ
Carolina Reaper นะคะ อันนี้ ฮาโบเนโรนะคะ เผ็ดน้อยลงมาหน่อยนะคะ นี่สะอ่อนมะเขืองามเฮง
อืม
งามคัก อยากซุปอยากเอย เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย
อ่ะเอา
กินน้ำปะ
อย่าพึ่ง ว่างแก้วน้ำแล้วเอาน้ำไปกินกิน
ป้าดหอมห่วยห่วยเด้อพี่น้องเด้อค่ะ
อ่ะ thank you thank you darling นะคะ
นะ คะ คุณใส่ฮอตวุ้นเส้นนะคะ
สูตรบ้านเฮาเนาะล่ะเนาะมันบ่น้องลิน
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องช้อนกลางใช่ไหมอ๋อมี
มาเด้อค่ะ
ไม่หรอก
ช้อนกลาง
แกงขี้เหล็กนะคะหม้ออย่างใหญ่นะคะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งพี่ลินอย่าพึ่งให้นางถ่ายรูป
เบิ่งดูพี่น้องคุณนะ
ส้มตำคุก
เบิ่งดูพี่น้อง
เออ
เลิศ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 
เอาข้าวเหนียวแม่ คุณน่ะเออเอา อันแหนมตุ้มค่ะ
ข้าวเหนียวแหนมตุ้มเด้อค่ะพี่น้องเด้อมาเด้อค่ะพี่น้อง นะคะ
เอาพี่ลิน
กินแบบนี้ ครั้งแรกในชีวิตที่ได้กินแบบนี้ค่ะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่งได้กินเหมือนกัน
ไม่เคยได้กินแบบ
มันไม่มีทับพีเอาที่ไปหนีบไหมเอา
เข้ากล้องได้ไหมอ่ะ
เข้าได้ค่ะอ๋อหนูอยากอายกล่องหนูบ่งามแหม่ใช่ล่ะ
เข้าเลยค่ะ
น้องลินจกเอาเด้อล่ะ
ค่ะ
เอาแคบหมู เสิร์ฟตัวเอง
อืมอร่อยมากค่ะอร่อยทุกอย่างอ่ะพี่ปา
ค่ะ ไม่เป็นไร
มีซอนมีจานละบอเทอร์ลิน
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
มีถ้วยมีถ้วยอ๋อ
หนูไม่ต้องล้างถ้วยล้างจาน
โอ
เอา
้
น้องลิน
คุณน่ะขอกล้อง
เอาขี้
ครั้งแรกในชีวิตที่ได้กิน แกงขี้เหล็กใส่ วุ้นเส้น
ขี้เอาแกงที่
อร่อยมากค่ะสูตรหนองบัวลำพูนะคะ ลินบริการตัวเองนะ
ค่ะ
อย่างพี่ป้า
เช็ดมือพี่
อืม
เพลงกับโบเปิดให้ฟัง
เออเอาเดี๋ยวหนูเปิดเองก็ได้
เบียร์กับโบเบียร์กับโบเปิดให้กินเขียดกับน้องลินมีช้อนไหม
มีค่ะ
จูดากพี่ว่ะ
มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อแซ่บแซ่บ
น้องมันช้อนไหม
ป๋าค่ะ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยแซ่บ
แซ่บอีหลีเนี่ย
ข้าวเขียวข้าวไอ้นี่แม่งแข็งว่ะขนาดนึ่ง น้องลินยืนเอา
โอ้ยเข้าเลย จะฟังเพลงยัง
แกงผักขี้เหล็กนี่บ่ได้กินโดนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
อยากฟังเพลงอะไรคะ
พี่ลิน10 ปีละเพลงแบบบ้านๆ อืม กินค่ะกิน
ไม้เมืองแล้วกัน
แคบหมูแกงใส่แคบหมูเลิศๆ
น้องลินบอกกินหนังเห็นบริบาลแกงสิบอก
แกงค่ะแกงอยู่แต่ว่าบ่ใส่วุ้นเส้นบ่เคยใส่
ว่าแซ่บปะ
แซ่บแซ่บ
นี่แหละ อีพอมาแค่ไหนจริงโอ้โห มาเจอ
พี่ลิ้นเผ็ด burn เลยใช่ไหมคะ
เรามีน้ำชม ผ่านถึงทั้ง
แซ่บคักพี่น้องเด้อมื้อนี้แซ่บคักแซ่บแน่นะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ำแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า